เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทเซ้นส์ เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
นี่คือรายการที่จะทำให้คุณตื่นเต้นไปกับทุกองศาของการวางคำตอบบนภาพคำถามปริศนาขนาดมหึมาด้วยวงแหวนทั้งห้าในแหวนห้าท้าแสน five Golden Rings สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันตอบคำถามภาพปริศนาด้วยวงแหวนทั้งห้าเพื่อคว้าเงินแสนเป็นรางวัลและนี่คือรายการแรกและรายการเดียวในเมืองไทยนะครับที่ท่านผู้ชมทางบ้านมีสิทธิ์ร่วมเล่นเกมไปพร้อมกับรายการได้นะครับผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของท่านเองนะครับเพื่อรับเงินรางวัลสะสมหนึ่งร้อยบาทจำนวนห้าสิบรางวัลในช่วงท้ายรายการของทุกวันนะครับสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android ครับ
ง่ายๆ กับการร่วมสนุกเพื่อชิงเงินรางวัลอยู่ที่บ้าน เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแหวนห้าท้าแสน five Golden Ring ที่ App Store หรือ Play Store ฟรี จากนั้นก็เข้าไปลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตน คุณก็มีสิทธิ์ตอบคำถามภาพไปพร้อมกับการออกอากาศจริง ตอบถูกตอบเร็วยิ่งได้คะแนนมาก ผู้ที่สามารถทำคะแนนได้สูงสุด ห้าสิบ ท่านแรกต่อวัน จะได้สะสมเงินรางวัลครั้งละ หนึ่งร้อย บาท สะสมให้ครบ ห้า ครั้ง ห้าร้อย บาท จึงมีสิทธิ์รับเงินรางวัล และยังมีสิทธิ์รับรางวัลคะแนนสูงสุดประจำเดือนอีก หนึ่งหมื่น บาท
ท่านผู้ชมครับวันนี้จะเป็นการแข่งขันของทั้งสองทีมนะครับทีมของเรียกว่าหนุ่มๆก็รูปหล่อเลยทีเดียวนะครับสาวๆก็สวยเลยทีเดียวไปพบกับทีมแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับเป็นทีมของพระเอกหนุ่มเจ้าพ่อเลิฟซีนนะครับวันนี้มากับหนุ่มหล่อหน้าตี๋จอมพลังของเราขอต้อนรับคุณไนกี้นิธิดลและคุณหยวนกวินรัตน์ครับ
โอ้โห คนละรู
จานจาน
โอ้โห แล้วก็เดินไม่เรียกเลย
โอ้ เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ
คุณหยวนไปทางนั้นทำไมครับ
อาจารย์ผมเห็นผู้หญิงไม่ได้
คือ คือไม่ใช่ครับเห็นว่ามีรูออกเหมือนกันอ๋อ
อ๋อ
ก็ไม่รู้ก็เดินไปเสร็จเอาทำไมไม่มีเพื่อนมาด้วย
อ๋อเอาละไปพบกับทีมหนุ่มๆกันแล้วไปพบกับทีมสาวสวยของเราบ้างดีกว่าเป็นทีมของพี่น้องนะครับหน้าสวยหุ่นว้าวดีกรีแต่ละท่านนะครับเป็นทั้งนางเอกนางงามและก็นางแบบด้วยไปพบกับคุณนิต้าอนิพันธ์และคุณแนทอนิพร เออ เดี๋ยวนิต้ากับแนทมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ครับ
เมื่อกี้เพิ่งว่าหยวนไปหยกหยกว่าหยวนเนี่ยเป็นคนแบบโอ้โหเห็นผู้หญิงวิ่งไปปุ๊บ
ครับครับ ไม่ได้เลย
ทำไมไนกี้ทำตัวอย่างนี้ล่ะฮะ
มันเหมือนภาพมันดับไปเลยครับพี่
เหรอฮะ
มันดับไปเลยครับไม่รู้ตัว
มันมาธรรมชาติเลย
ธรรมชาติครับพี่
ไปถึงนี่มีโอเบลด้วย
โอบเอวเลยคุณจับเอวเขาเลย
แต่แป๊บหนึ่งนะครับพี่เอจานดี
เนี่ยเนี่ยเราเนี่ยเราก็ส่งมาให้อย่างเงี้ยเป็นโรคจิตอย่างคุณน่ะส่งมาให้ผมเนี่ย
แล้วทำไมคุณแบบดูหน้าตาคุณอินมากขนาดนั้นนะ
คือผมต้องบอกเลยว่าน้องแนทนี่เป็นสเปคผมเลยครับ
เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
จริงๆฮะสูง
สเปคยังไงเนี่ยช่วยอธิบาย
สูงยาวเขาดีแล้วก็แบบว่าเรียกว่าแบบเป็นนางแบบด้วยแล้วเป็นนางงามด้วยคือสวยมากเลยครับ
ใช่
แนวมากเลย
เอ๊ะเวลาผมเห็นคุณไปรายการอื่นๆคุณก็เห็นเจอใครคุณก็สไตล์นี้หมดเลยไหมฮะ
ใช่ครับ โอ้โหพี่เอพี่เอก็ตัดทางผมอีกแล้วอะครับ
เออ แล้ว
เป็นเพราะอย่างเงี้ยครับ
แล้วแนทล่ะครับเห็นคุณหยวนแล้วรู้สึกไงครับ
นึกถึงพ่อพ่อพ่อค่ะ ที่ดูแลลูก ที่ดูแลเลย ไม่ไม่
จานคอเลยจาน
ไม่ค่ะท่าทางแบบว่าดูน่าเชื่อถืออยู่ด้วยแล้วอบอุ่น
นี่ผมดูน่าเชื่อถือนะครับเนี่ย
แนทช่วยไปเชื่อคนอื่นดีกว่าอย่ามาเชื่อหยวนเลยดีกว่า
ครับผม
วันนี้ทำให้เต็มที่นะครับทั้งสองทีมเลยทีเดียวนะครับเรามาเริ่มเล่นแหวนห้าท้าแสน five Golden Rings กันเลยครับ Lady First ทีมสาวๆก่อนเลยนะครับจะเป็นหน้าที่ของนิต้าวงแหวนที่หนึ่งมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทเชิญหยิบวงแหวนและเข้าประจำที่ได้เลยครับ
โอ้ท่าหยิบยังดีอ่ะ ครับ
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับภาพปริศนาภาพที่หนึ่งของทีมนี้กันเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
Instagram เปรียบเสมือนแกลเลอรี่ออนไลน์บนมือถือโดยมีฟังก์ชันและไอคอนต่างๆที่หลากหลายเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานคำถามก็คือ ภาพนี้มีสิ่งใดหายไปครับ ห้าวินาทีจะใช้ตัวช่วยในการเปลี่ยนภาพไหมครับ
เฮ้ย อะไรอะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะจะเล่นภาพนี้เลยนิ
ไม่เปลี่ยนด้วย
ค่ะ
ต้าเหมือนเหมือนตอนนี้อยากจะเล่นเต็มที่แล้ว
เออได้เหรอ
งั้นถ้าพร้อมแล้วสามสิบวินาทีเชิญวางให้ถูกตำแหน่งได้เลยครับ
อะไรอะอะไรหายไป
เอออะไรหายไปอ่ะ
เฮ้ยไม่เอานะ เฮ้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
อะไรหายอ่ะ
ใช้เปล่า
เซนส์ที่เป็นที่เป็นรูปจรวดอ่ะ
อ๋อ
มีด้วยเหรอมีจรวดอยู่ในนั้นด้วยเหรอ
ที่มันส่งต่อเหรอ
ใช่ที่มันส่งต่ออ่ะ
เฮ้ยองค์การนาซาเปล่าจรวดอะ
อ๋อเออเออ
ใช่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 ถูกค่ะ
เฮ้ยแล้วเขามั่นใจปะเนี่ยมั่นใจด้วยสุดยอด
เออ ไม่ฟังเพื่อน
เออพี่นัทไม่ช่วยไม่ช่วยทีม
ใช่ไหม
เออ
หน่อยนะฮะ
ไม่ช่วยเลยเหรอ
หมดเวลานะครับเชิญกลับเข้าประจำที่ได้เลยครับเหมือนทั้งเวทีจะมีนิต้าคนเดียวที่เข้าใจว่าตอบอะไรอยู่นะฮะ
เออ
ค่ะ
นิต้าวางตำแหน่งนั้นคืออะไรครับ
เซนส์นะคะเป็นรูปจรวดอะค่ะแบบเป็นรูปจรวดเหมือนจรวดพับอะกระดาษ
เอาล่ะงั้นมาลุ้นกันว่า
อยากจะขยับ
หนึ่งหมื่น บาทนี้จะเป็นของนิต้าและแนทหรือฝ่ายของไนกี้กับหยวนจะมีโอกาส steal ถ้าพร้อมเรดาร์สแกนเลยครับ
เฮ้ย สุดยอด
ไม่ต้องฉลาดจัง
ตำแหน่งนั้นนั่นแหละครับที่เหมือนสามเหลี่ยมเป็นเหมือนรูปจรวดนั่นแหละครับจรวดพับนะครับนั่นคือตำแหน่งนั้นเลยนะครับรู้ตำแหน่งด้วยรู้ความหมายด้วย
ครับผม
รู้ฟังก์ชันของมันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรับเงินรางวัลสะสม หนึ่งหมื่น บาท
เฮ้ย ยอด เทพ
ถือได้ว่าประเดิมได้ดีเลยทีเดียวสำหรับ
ดีมากเลยนะฮะ
ฝั่งสุภาพสตรี
ดีมาก
ครับ
นะครับถึงหน้าที่ของฝั่งสุภาพบุรุษกันบ้าง
ครับ ครับผม
เป็นหน้าที่ของหยวนกวินรัตน์เชิญหยิบวงแหวนที่หนึ่งมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทเข้าประจำที่ครับ
ครับผม
จานได้อยู่แล้ว
เฮ้ยจัดไปดิกลัวที่ไหนล่ะกลัวที่นี่ละ เฮ้ย
และถ้าพร้อมนี่คือภาพปริศนาภาพที่หนึ่งของทีมคุณครับ
คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ โห ดิฟ
นี่คือภาพของรถแข่งสีดำแดงทางด้านซ้ายกำลังเบิร์นยางปล่อยควันขโมงบดบังทัศนียภาพจนเกือบมองไม่เห็นรถสีขาวทางด้านขวาอีกคันที่จอดอยู่คำถามก็คือ
โหนี่จานผม
คือ
ล้อหลังของรถยนต์สีขาวทางด้านขวาอยู่ที่ตำแหน่งใดครับ
โอ้โห
จานยังไงดีอะ
เปลี่ยนปะล่ะ
เปลี่ยนปะล่ะ
ห้าวินาที
มันมีแค่ห้าวิ
จานเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหมล่ะ
เปลี่ยนไหมล่ะ
จะเปลี่ยนปะล่ะ
เปลี่ยนดิเปลี่ยน
ไม่รู้จะเปลี่ยน
โอ้ยหมดเวลา
เออเออผมจะบอกว่าคุณกดตอนที่เวลามันหมดไปแล้วห้าห้าวินาที
อ้าวจาน
เอาเนี่ย
จาน โอ้โหจาน จานแล้วจานบอกจานสาย burn ไง
ไม่ใช่คนละเบอร์
อ๋อนั่นคนละ burn เฮ้ยได้จาน
เฮ้ย เดี๋ยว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 
เฮียได้ เฮ้ยจาน
ไนกี้คุณต้องเคลียร์ประเด็นนี้ก่อนนะผมสาย burn หมายถึง burn อะไร burn แคลอรี่หรือเปล่าออกกำลังกายเอ
อยู่ burn แคลอรี่ burn แคลอรี่ออกกำลังกาย
อ๋ออันนี้อันนี้เขา
อ
ครับ
burn ยางรถ
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นหมดเวลาไปแล้วคุณจำเป็นต้องเล่นภาพนี้นะครับ และถ้าพร้อมสามสิบวินาทีวางให้ถูกตำแหน่งเชิญครับ
เอาคนตาดีบอกด้วยคนตาดีบอกเร็วตรงไหนจาน
จานจานขึ้นไปขึ้นไปจานตรงกลางตรงกลาง
ตรงนี้มันล้อตรงนี้มันล้อใช่ไหม
ล้อล้อหน้าก่อนใช่ครับล้อหน้าถัดถัดไปจานขึ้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 น
ล้อหน้าแล้วไง ขึ้น
ขึ้นลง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 ครับลงลงลง
เฮ้ยมันใช่เหรอรถมันจอดอยู่นู่น
ลง จานซ้ายหน่อย ซ้าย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  ลงนิดหน่อยครับลงนิดหน่อย
ลงนี่หน่อยอะ
ลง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 
ใช่เหรอคะ
อีกนิดนะจานจานจานมั่นใจป่ะซ้ายซ้าย
ยาวไปยาวไป
เฮ้ยเร็วดิเฮ้ยตรงไหน
จานซ้าย
ไปเปล่า
ซ้ายซ้าย
ลงมาหน่อยเยอะไหม
หมดเวลาครับ
เวลาแล้ว
เชิญเข้าประจำที่ได้เลยครับ
เขาบอกล้อหลังไงจานใช่ป่ะ
คุณวางไปแล้วคุณมั่นใจแค่ไหน
ผมยังงงอยู่รถมันหัวอยู่นู่นแล้วหางอยู่นี่ได้ไงคุณจะบ้าเหรอเนี่ยคุณไนกี้คุณใส่แว่นแล้วด้วยคุณยังมองไม่เห็นอีกเหรอเนี่ย
แล้วเขาบอกล้อไม่ใช่อาจารย์ล้อมันต้องอยู่ประมาณ แถวๆเนี้ยแหละ
ถ้าล้ออยู่นี่ตูดมันต้องชนคันดำแล้ว
งั้นเรามาลุ้นกันว่า หนึ่งหมื่น บาทจะเป็นของไนกี้และหยวนหรือฝั่งของนิต้ากับแนทจะมีโอกาส
โห
steal ถ้าพร้อมเรดาร์สแกนครับ
เฮ้ย ใช่ว่าเอา สองพิกเซลวะ เฮ้ย
ถูกต้องครับ
จาน จาน
ถูกต้องครับ เรามาดูแล้วนี่นี่โอ้โหดูดูโอ้
โอ้โหโอ้โหเอวผิวเอวผิวเอวผิว
นี่ดู ดูดูสีเหลืองดูสีเหลืองของคุณ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
จาน
เฮ้ย
นะจานจานเห็นไหม
โอ้โห
เอาล่ะและข้อนี้นะครับตอบถูกนะครับรับเงินสะสม หนึ่งหมื่น บาท เอาล่ะถือว่าประเดิมได้ดีนะครับทั้งสองทีมเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมล่ะครับสองภาพผ่านไปเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับต้องตอบให้ถูกและตอบให้เร็วนะครับคะแนนของคุณก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับและอย่าลืมมาลุ้นกันนะครับว่าห้าสิบอันดับแรกในวันนี้นะครับรางวัลละหนึ่งร้อยบาทจะเป็นใครกันบ้างและช่วงหน้ายังมีภาพให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันอีกในแหวนห้าท้าแสน five Golden Rings ครับ
สวัสดีครับ มาถึงช่วงจับรางวัลกับโออิชิ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ไม่แจกใหญ่ ทุกสัปดาห์แจกทองคำมูลค่า ห้าพัน บาท สิบ รางวัล ทุกสิ้นเดือนแจกทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาท หนึ่ง รางวัล สัปดาห์สุดท้ายแจกรถยนต์ โตโยต้ายาริส เอทีฟ หนึ่งคัน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบห้ารางวัล วันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใคร ไปติดตามกันนะครับ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้นะครับ ยินดีด้วยครับ อย่าลืมนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะแจกทองคำมูลค่า ห้าหมื่น บาทกันแล้วนะครับ ร่วมสนุกกันทุกสัปดาห์นะครับ เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ด้วยลายมือให้ชัดเจนนะครับ ติดลงบนฉลากเครื่องดื่มโออิชิกรีนทีขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือกล่อง ยู เอช ที ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร รสชาติใดก็ได้ แล้วส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หมดเขตส่งชิ้นส่วน สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ติดตามรายละเอียดและตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Oishi Drink Station
เข้าสู่วงแหวนที่สองกันเลยมูลค่า สองหมื่น บาทและจะเป็นหน้าที่ของแนทครับเชิญเลยครับแนทครับหยิบวงแหวนที่สองและเข้าประจำที่ครับ คุณหยวนมีอะไรอยากจะบอกแนทก่อนไหมครับ
เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะที่รัก
เขินเองเขินเอง
ขอบคุณค่ะพ่อ
ตั้งสติให้ดีสำหรับแนทและนี่คือภาพปริศนาภาพที่สองของทีมคุณครับ โบลิ่งเป็นกีฬาที่ต้องโยนลูกลงบนเลนทางยาวไปกระทบพินทั้งสิบให้ล้มลงทั้งหมดภายในครั้งเดียวหรือล้มให้ได้มากที่สุดเพื่อจะได้คะแนนสูงๆในแต่ละครั้งและคำถามก็คือ หมายเลขยี่สิบสามของเลนโบลิ่งในภาพนี้อยู่ที่ตำแหน่งใดครับ ห้าวินาทีจะเล่นภาพนี้หรือจะใช้ตัวช่วยในการเปลี่ยนภาพครับ
เล่นค่ะ
เล่นภาพนี้นะครับและคุณมีเวลา สามสิบ วินาทีในการวางให้ถูกตำแหน่งเชิญเลยครับ
นี่ได้สิบแปดเหรอ
แนทขวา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 
สิบแปดสิบเก้าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
ตรงไปจ้ะตรง
นี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ ซ้ายนิดนึงนะซ้ายแนทเห็นเลขปะ ซ้าย
เก้าสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
ซ้ายเห็นปะ ไม่ไม่ขวาเมื่อกี้ ใช่ใช่แล้วลงมานิดนึง ใช่ ขวานิดนึงนะขวานิดนึงขวานิดนึงขวา ขวา
หมดเวลาครับ
เอา เฮ้ย
หมดเวลาครับเชิญกลับเข้าประจำตำแหน่งครับ
ขวานิดนึง
เอาล่ะเหมือนเหมือนจะลังเลว่าซ้ายกับขวากันอยู่
บอกว่าขวานิดนึง
เอาล่ะแต่ว่าสุดท้ายแนทขยับมาทางซ้ายนะครับแล้ววางไปเรียบร้อยแล้วเราต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่า
ยี่สิบสาม
สองหมื่น บาทจะเป็นของแนทและนิต้าหรือฝั่งของไนกี้และหยวนจะมีโอกาส steal ถ้าพร้อมเรดาร์สแกนครับ
ถึงอยู่ ขวา
เฮ้ย เฮ้ย
ผิดนะครับเอาล่ะผิดแบบนี้โอกาส steal ตกเป็นของฝ่ายชายนะครับโดยคุณไนกี้เชิญเข้าประจำที่ก่อนเลยครับ
ช่วงทำทีละเก้าเลย สิบเก้า
ขวา
และถ้าพร้อม สิบห้า วินาทีต้อง steal ให้สำเร็จนะครับเชิญเลยครับ
พี่ไนกี้เห็นว่าช่องใต้สิบเก้าอ่ะเดินไปเลยเดินเดินตามระยะเก้าอ่ะ ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามต้องแถวนั้นต้องแถวนั้นเอาละ ต้องแถวนั้น ต้องแถวนั้น
หมดเวลาครับ
ต้องแถวนั้นต้องแถวนั้น
นะอาจารย์เนาะใช่ป่ะ
เชิญกลับเข้าประจำตำแหน่งครับคุณไนกี้
แหมคุณนี่นะจริงๆเลยเฮ้ยแน่นอนดิเราวัดเป็นเก้าเลยอะ
โอ้โหอาจารย์ ผมว่าเป็นเก้าเลยนะอาจารย์
อ๋อ
เก้าคนละเก้าเลยพี่ตูนเขา
ไหน
ใช่พี่ตูนไม่ได้
บอกมา
เอาล่ะงั้นมาลุ้นกันนะครับว่าจะ steal เป็นผลสำเร็จหรือไม่เรดาร์สแกนเลยครับ
ใช่แล้วนับเก้ามา แถวแถวนั้นเลยวะ ต้องเกี่ยวๆโดนบ้างละวะ
เกี่ยวอ่ะ
เฮ้ย มาดิ มาแล้วมาแล้ว
ถูกต้องนะครับ
เฮ้ยจาน สุดยอดครับ
ถูกต้องนะครับเรามาดูดีกว่าว่าถูกเยอะขนาดไหน
โอ้โหเต็มเต็มผมบอกเลย
มันคือจุดแรกที่หนูวาง
หมายเลขที่เราต้องการคือ ยี่สิบสาม ส่วนคุณวางถูกเข้าไปประมาณฐานของเลขสองสักส่วนหนึ่ง
พี่เอครับผมถามคำเดียวครับแล้วมันถูกต้องไหมล่ะครับนี่
ครับ
ไง ไง
ไม่แต่ว่าจริงๆเหมือนคุณวางค่อมให้ยี่สิบสองกับยี่สิบสามเลยนะเออทำเป็นเล่นไป
ครับผมโชคดีมากครับ ใช่
เพราะฉะนั้น steal เป็นผลสำเร็จนะครับรับเพิ่ม สองหมื่น บาทเป็น สามหมื่น บาทแล้วครับตอนนี้ เอาล่ะตอนนี้ steal ไปได้สำเร็จนะครับ สองหมื่น บาทตอนนี้ทิ้งห่างแล้วนะ
ครับผม
เรายังมีโอกาสสะสมเงินเพิ่มอีกนะครับ
ผมอีกจาน
จากไนกี้หยิบวงแหวนที่สอง สองหมื่น บาทเข้าประจำที่ได้เลยครับ เอาล่ะและถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับภาพปริศนาภาพที่สองของทีมคุณกันเลยครับ
โอ้โห
สะพานข้ามแม่น้ำแควสร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองโดยเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรเพื่อเป็นทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ของกองทัพญี่ปุ่นไปสู่ประเทศพม่าในสมัยนั้นคำถามก็คือ สะพานข้ามแม่น้ำแควอยู่ที่จังหวัดใด
จาน
ห้าวินาทีจะเล่นภาพนี้หรือใช้ตัวช่วยครับ
จานรู้ปะเนี่ย
เออแม่น้ำแควรู้จักแม่น้ำแควปะล่ะ
รู้จาน
เออก็วางเลยดิแล้วมา
ตรงไหนจาน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถามอะไรเขา
เดี๋ยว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 
ไม่รู้อ๋อรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับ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 
รอรอรอ
กลับ
โหจานอ่ะ
โทษครับอาจารย์โทษครับ
เออ ผมถามว่าคุณมีห้าวินาทีจะใช้ตัวช่วยในการเปลี่ยนภาพหรือไม่
ครับ คุณไม่ฟังเนี่ยคุณไม่ฟังมาล่ะคุณมาถามผมอ่ะจะ
แม่โอ้
เอา
บ้าเหรอแล้วนี่ไม่ฟังพี่เอเนี่ยแล้ว
เอาละแล้วถ้าพร้อมแล้วสามสิบวินาทีต้องวางให้ถูกตำแหน่งเชิญเลยครับ
เนี่ยแล้วผิดขึ้นมาก็อายเขาทั้งประเทศอ่ะ
จานตรงไหน จานตรงไหนจาน
อ้าวเฮ้ยผมว่ารู้ไหม
จานใช่ป่ะจาน
นี่ไม่รู้ดิเขาไม่รู้เนี่ยไม่มีความรู้ด้วยหนังสือก็จบมาแค่ป
จานซ้ายขวาหน้าหลังจาน
สาม เอง เฮ้ยใช่เปล่าอาจารย์ใช่นะ แม่น้ำแควจังหวัดอะไรคุณรู้ป่ะ
การ มันไปทางใต้ป่ะ
อ้าวใต้ด้วยว่ะเฮ้ย คัดคาดไว้คัดคาดไว้คัดคาดไว้อะไรโอ้โห
หมดเวลาครับเชิญกลับเข้าประจำที่ครับ
เนี่ย แผนทงแผนที่เราก็ไม่เคยดูด้วยเดี๋ยวนี้เปิดแต่
จาน
จี พี เอส ด้วย
สะพานข้ามแม่น้ำแควอยู่จังหวัด
จังหวัดอะไรเออ
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีเหรอ
กาญจนบุรี
ไอ้นี่เปล่าไอ้นี่ไงเอ่อทางรถไฟสายมรณะอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่จาน
อ๋อ
เคยไปไหม
เคยไปครับเคยไปทำบุญอยู่ครับ
เออ
แต่ว่าผมไม่เคยดูแผนที่แบบนี้ครับผมดู จี พี เอส
อ๋อคุณดูจากโทรศัพท์มือถือเอาจีพีเอสเอา
ครับมันก็เลยไม่รู้ว่ามันแบบเอ้ยมันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
เออมาลุ้นกันครับว่าจะสะสมเงินเพิ่ม
ใช่ไหม
สองหมื่น บาทหรือฝ่ายหญิงจะมีโอกาส steal ถ้าพร้อมเรดาร์ของเราสแกนเลยครับ
ไม่รู้นี่วัดใจกันเลย
นี่ผมก็วัดใจเหมือนกันผมไม่แน่ใจ
โอ้ตายแล้วเนี่ย อ่าฮะนะมาดิ มาเขียวมาลูกพ่อเขียวมาลูกพ่อเขียวมา
ถูกต้องนะครับ
จานเดี๋ยวก่อนไปขี่ม้าก่อนขี่ม้า ขี่ม้าก่อนจาน
โอ้โหไปขี่ม้าอีกแล้ว
ขี่ม้าขี่ม้า
สุดยอดมากเลย
แล้วคุณคิดว่าที่คุณถูกเนี่ยถูกเยอะไหม
โอ้โหไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ตรงกลางเด้เป็นไงโอ้โห
อ่ะลองดูครับ
โอ้ยขอบเลย ขอบเลย
ดู
ขอบเลย
ดูเมื่อกี้เมื่อกี้ไป
จังหวัดกาญจนบุรีนี่คืออยู่ภาคตะวันตกนะครับก็คือมีรอยต่อนะครับเป็นชายแดนเชื่อมกับประเทศพม่านั่นเองเมียนมาในปัจจุบันนั่นเองนะครับเอาละตอบถูกแบบนี้สะสมเงินเพิ่มอีก สองหมื่น บาทเป็น ห้าหมื่น บาทแล้วครับตอนนี้
เย้
เมื่อกี้สุดยอดจริงเมื่อกี้สุดยอดมาก
เอาตอนนี้คุณทำคะแนนทิ้งห่างเลยนะสะสมเงินรางวัลนี่ห่างเลย
ครับ
ทำไมคุณไม่แบบให้สาวๆเขาแบบสะสมเงินเพิ่มหน่อยอ่ะ
ก็
คือยังไงครับ
เดี๋ยวจะเอาเงินตรงนี้ไงไปเลี้ยงข้าว
โอ้ยคุณแค่เลี้ยงข้าวเหรอครับนี่ผมกะจะเอาเงินตรงนี้ไปเลี้ยงดูเขาทั้งชีวิตเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
เอา เหมือนไม่ได้มาด้วยกัน
อ๋อรอรอ
เดี๋ยวเท่าไหร่นะฮะสูงสุดในรายการของเราสามแสน
ร้านให้หนูเล่นหนูเล่นมั้ง
สามแสนครับ
เออ
คุณจะไปเลี้ยงดูเขาทั้งชีวิตเลย
เออก็ได้สักประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็โอเคแล้วครับผม
เออ
เอาละครับตอนนี้นะครับทำคะแนนทิ้งห่างไปแล้วสำหรับหนุ่มๆของเรานะครับและท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับที่ร่วมสนุกผ่านทางแอปพลิเคชันของเรานะครับเช็ครายชื่อห้าสิบอันดับแรกประจำวันนี้นะครับได้รับเงินรางวัลสะสมรางวัลละหนึ่งร้อยบาทนะครับเช็ครายชื่อได้ท้ายรายการนะครับเอาละการแข่งขันยังไม่จบนะครับต้องมาลุ้นกันต่อในวันต่อไปนะครับแต่วันนี้ต้องขอขอบคุณชาเขียวโออิชิกรีนทียูโรเค้กพัฟเค้กสอดไส้ครีมเนสกาแฟเบลนแอนด์บลูและนมถั่วเหลืองดีน่ากาบ้าสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นครับ กลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ในแหวน ห้า ท้าแสน five Golden Rings ได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง เจ็ด HD วันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ